สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เทศกาลกระต่ายค่ะ <laughs> มากินอาหารเช้ากับเทศกาลกระต่ายบ้าน Orthwanwaan ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีไข่ มีช็อกโกแลต มีเขาฮ้องว่าหยังคะ เดี๋ยว กระต่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ กระต่ายค่ะ นะคะ ก็เป็นการหาดอกไม้ในบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องค่ะเนาะ ดอกไม้อยู่นำบ้านนี่แหละจ้ะ อือฮะ มาประดับโต๊ะค่ะ อาหารเช้าก็บ่มีหยังค่ะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าก็มีอันขนมปัง แล้วก็มีซาลามี่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีไข่หลากสีค่ะพี่น้อง มีไข่ต้ม นี่ไข่ต้ม อันนี้ไข่หลากสีค่ะพี่น้องค่ะ ไข่หลากสี ธรรมดาธรรมดาค่ะพี่น้อง แล้วก็มีชีสธรรมดาของ Orthwanwaan ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ อันบ้าน Orthwanwaan อยู่นำกันสองคนตายายเนาะค่ะเนาะ ก็เอาแนวที่เจ้าของมักกินล่ะมาลงค่ะพี่น้อง มาลงโต๊ะค่ะพี่น้อง ลงโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็มีไข่ เขาฮ้องว่าหยังคะ ไข่ เดี๋ยว ไข่อาหารเช้านะ ที่ไข่เป็นยางบักตูมแหม จ้า แล้วก็ต้มหลายๆ ยามหิวขึ้นมาก็ย่างหยิบไก่เอาจั่งซี้แหมค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ้านๆ ธรรมดาธรรมดาค่ะพี่น้อง อันก็ได้กระต่ายอันขนมปังมาสองโตค่ะพี่น้อง อันนี้อันข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดมาฝากค่ะ ข้างบ้านนะคะ เพิ่นเฮ็ดมาฝากเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันสามารถกินได้เลยค่ะ อ่าฮะ เพิ่นสามารถกินได้เลย กระต่ายขนมปังเด้อพี่น้องค่ะ อือฮึ ค่ะ อันโต๊ะอาหารบ้าน Orthwanwaan ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โต๊ะอาหารนะคะ โต๊ะอาหารก็มีประดับขอบประดับไข่ปกติค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อันแมงเขาเพิ่นฮ้องว่าอัน Glückkäfer อันเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอันจะเข้าหน้าร้อนนำเนาะค่ะเนาะ เป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ รวมความแล้วโต๊ะ อาหารเช้าวันวานบ้านนี้ มื้อนี้บ่มีหยังค่ะพี่น้อง เป็นอาหารเช้าปกติที่บ่หลายค่ะ บ่หลายค่ะ อยู่นำกันสองตายายก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็หาแต่แนวที่เจ้าของกินน่ะแหม อือฮึ หาแต่แนวที่เจ้าของกินค่ะพี่น้อง อือฮึ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เนยที่ทาขนมปังค่ะพี่น้อง อือฮึ อันนี้ก็เนย เดี๋ยวนะ เนยทาขนมปังนะคะ เดี๋ยวเด้อ อือฮึ นี่ ประมาณนี้ไหมคะพี่น้อง เนยนิ่มค่ะ เนยนิ่ม ใส่ทาขนมปัง ขนมปังที่เราอบเอามาใหม่ๆ นะคะเนาะ นี่ ก็อบเอาเองค่ะ เพราะว่าแบบมันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ เป็นวันหยุด เราก็จะมีตัวขนมปังสำรองพวกนี้ แล้วเราก็จะมาอบเอาเองค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อือฮึ กระจุ้มกาจิ้มกาจอกกาแจกตามสไตล์โลกสวยของ Orthwanwaan พี่น้องค่ะ มาเด้อ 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 มาค่ะ <laughs> มาค่ะ ผู้ใดบ่ทันมีไอเดียอันใดก็มาเอาไปเด้อค่ะ บ่ยากเลยค่ะ ดอกไม้ ข้อยสิโลกสวย เจ้าโลกสวยส่ำข้อยบ่ มาค่ะ มาค่ะ พี่น้องค่ะ มา มา มากินนำกัน สวยเติบแล้วล่ะมื้อนี้ค่ะ สวยเติบแล้ว สวยเติบแล้วค่ะ มาเด้อ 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 มาเด้อค่ะ รวมโต๊ะก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อยู่นำกันสองคนค่ะ สองคนค่ะ ก็จัดจานสองจานเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกันสองคนเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ สองตายาย สองผู้เฒ่าค่ะ ก็พยายามจะกินไข่ค่ะ อาทิตย์นี้น่ะจะกินไข่ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลไข่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่นค่ะ โอ้ย พี่น้อง ข้อยลืมหยังบาดนี้ ข้อยลืมผักข้อยแหม ต้นขึ้นฉ่ายข้อยยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ มาแล้วก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บ้านข้อย อือฮึ มาค่ะ สวยเติบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวยเติบแล้ว สวยเติบแล้วค่ะ นะคะ สวยเติบแล้ว สวยเติบแล้ว มาเด้อ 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 มาค่ะ มาเด้อ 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 มากินนำกันพี่น้องค่ะ มากินนำกันค่ะ มาเด้อค่ะ ของที่ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดมาฝากเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หาแนวเฮ็ดไป หาแนวกินไป เฮาสองคนค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan ค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของนะ สุขภาพกาย สุขภาพใจต้องแข็งแรงก่อนค่ะ นอกนั้นเดี๋ยวตามมาทีหลังค่ะ ถ้าเฮาบ่สำบายนะคะ ถ้าร่างกายบ่แข็งแรง บ่สำบาย มันก็บ่ม่วนเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเกิดร่างกายเฮาแข็งแรง สุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรง ทำอะไรเราก็จะสนุกสนานค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินไข่นำกัน สิแบ่งให้ดอก มีกระต่ายสองตัวอยู่ มาค่ะ มาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตวางเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตวางนะคะ เกรงใจหมู่เพิ่นนะคะ พ้อกันใหม่อันโอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะ พ้อกันค่ะพี่น้อง บ่ได้มากินโชว์เด้อ เพราะว่าเคยกินให้เบิ่งแล้วค่ะ เคยกินให้เบิ่งแล้ว มื้อนี้บ่ได้มากินโชว์นะ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ จ้า ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเด้อ รักทุกท่าน หวังดีกับทุกๆ คนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บ้านใดที่ Orthwanwaan บ่ทันฮอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปไสค่ะ บ่ค่อยได้ไปไสปานใด เพราะว่ารู้สึกว่างานจะยุ่งช่วงนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นต้องการมาใส่กระดาษให้มันหมดจ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ